สวัสดีนิยายจีน
ฮัลโหล นี่ฮาว <laughs> มาแบบจีนๆนะคะวันนี้
<laughs> อืมวันนี้บล็อกสวยมากเลยอะดูดิ
ก็เพราะว่าเป็นบล็อกชะตาพ่ายนางร้ายข้ามภพค่ะ
อ๋อ
มันถึงได้งดงามแบบนี้ คือตัวอย่างออกมานานแล้ว แล้วพอเห็นของจริงแล้วแบบ โอ้โห สุดยอดมาก
ตอนแรกไม่คิดว่าแบบบล็อกจะสวยขนาดนี้นะแต่บล็อกสวยจริงเป็นบล็อกแม่เหล็กด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วกระดาษแข็งมากด้วย
อืม
เช่นเคย
เขาบอกว่าสื่อวรรณกรรมนะของแถมแน่นมากแน่นแน่นที่สุด
คือ ดูเลยว่ามันแถมอะไรขนาดนี้อ่ะอ่ะ
เออแบบใจอ่ะได้ใจอ่ะ
โอ้โห ไอ้ที่ที่เหลือนี่คือของแถมหมดเลย
ใช่นอกจากหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามคือของแถมหมดเลยจริงๆอืม
ค่ะในตัวบล็อกนะ อันนี้ให้ดู เปิดด้านนี้
กล่องเป็นกระดาษแข็งด้วยนะอืม
เขาดีไซน์เป็นแนวตั้งเนาะ
เนี่ย อ่าตรงเนี้ยมันจะแบบเขาเรียกอะไรกล่องมันจะมีช่องว่างเอาไว้แบบเอานิ้วหยิบออกมาได้อันนี้กล่องจะคล้ายๆของสำนักพิมพ์ตุลีพรเหมือนกันนะ
ใช่แต่เขาทำเป็นแนวตั้งเนาะนี้
อ่า ใช่ใช่อันเนี้ย
แบบตั้งไว้โชว์ได้เลย เก็บในชั้นก็โชว์ได้เลย
อื มแล้วก็สามารถใส่ปกใสได้ไม่มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูทีละเล่ม เพราะว่าของแถมมันเยอะไง
เลยไม่ถูกเลย
อืม
<laughs>
อาม่าบอกหนุกมาก
อืมอ่าดู
นี่ข้างในมีที่คั่นนะ เป็นจุกจิกมากมาย
อืมเป็นรูป หยกไหมอะ
อุ้ยพระเอกนางเอกนี่ไง
อืมเขาบอกว่าพระเอกหน้าหวานมากเรื่องเนี้ยในจินตนาการ ให้จินตนาการว่า
อื ม
แต่จริงๆอ่ะเขาก็เน้นอยู่นะ
ใช่ พระเอกหน้าสวย
ตรงสเปคเลย
จริงๆเรื่องเนี้ย คือชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่านางร้ายข้ามภพ เป็นเรื่องนางร้ายที่มาเป็นนางเอกได้ยังไงอะ นางร้ายอะ
อืมเออแล้วนางร้ายมันเป็นนางเอกได้ไงอะ
ใช่ แล้วประเด็นคือต้องถูกใจคนที่แบบ ไม่ชอบนางเอกใสๆ ไม่ชอบนางเอกแบบยอมทุกอย่างอะไรเงี้ยคือนางเอกไม่ยอมใครจริงๆเรื่องเนี้ย
อืม นางว่านางเอกสายโหด
อืม เป็น เป็นนิยายจีนโบราณนะคะ มีเรื่องของข้ามภพ เรื่องของย้อนเวลาด้วย
อื
ทะลุมิตินิดนึง
ม
ไปในอดีตเขา
เน้นต้องเน้นอีกทีหนึ่งนะเรื่องนี้อย่าคาดหวังว่าจะเจอนางเอกหวาน ๆไม่มี
No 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 จะต้องเป็นสายโหดแบบไม่ยอมใครแน่นอนเพราะ
พระเอกก็ สวยเลิศเชิดหยิ่งแต่ไม่ใช่วายนะจ๊ะ
ไม่ใช่ เขาแค่หน้าหวานเฉยๆ ใจเย็นๆค่ะ
<laughs>
อันนี้ของแถมที่เหลือนะเดี๋ยวมาดูกันว่า
เนี่ยดูดิอืม
อ่า นี่
อ่าในบล็อกจะมีอะไรนะสมุดเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเนาะอืมตรงกระปกเลย
ตรงกับปก ตัวเล่มให้ เป็น เป็นสมุดน่าจะเป็นสมุดโน้ต
เป็นสมุด อ่าใช่เหมือนสเก็ต
สำหรับวาดก็ได้จดก็ได้ค่ะเพราะเขา
ไหมอืม หรือว่าจะลองเขียนเป็นภาษาจีนดูอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีเส้นเขียนยากนิดนึงนะถ้าไม่มีเส้นเนาะ
อืมไม่มีเส้นนะ ใช่ เอาไว้วาดได้
วาดรู ป
จะแถมมาให้ครบปก หนึ่ง สอง สาม
อืม
ให้ดู แล้วก็อันนี้เป็น เดี๋ยวลองแกะดูดีกว่า
อะไรอ่ะ เออลองสิ
เพราะว่าเขาทำปกมาเหมือนกับกล่องเลยอะดูดีเชียว
สวยอ่ะ ดูดีอ่ะ หนามากเลยอ่ะ
ขอแกะหน่อย
นี่ของแถมเหรอเนี่ย มาแน่นขนาดนี้ <laughs>
คุ้มกว่าเล่มที่ซื้ออีกมั้ง
เออ ใครซื้อเล่มไปแบบเนาะพลาดบล็อกไปได้ยังไง
อ่า ขอดูข้างในหน่อยว่า อ๋อ
อ๋อ
เป็นโน้ตแพ
มันเป็นอย่างนี้
ด เป็นกระดาษโน้ตแบบทำเป็นเล่มมาให้นะคะ
เนาะ อื
เอาไว้แปะ
ม แปะตรงนู้นจดบันทึก
จดบันทึก
แล้วใครจะกล้าจดล่ะ สวยขนาดนี้เนาะ
อืม เป็นบุ๊กหน้าปกหนึ่งสองสามรวมมาให้แล้วในเล่มนี้
อื ม
สวยงามเชียว
บล็อกสวยหวานอะชอบจังเลย
ปกติจะเป็นที่คั่นอันนี้มีทั้งสมุดโน้ตที่คั่นโปสการ์ด
ขั้นโปสการ์ดที่
ก็สมุดที่เป็นตัวสมุดโน้ตแผ่นเล็กๆรวมกันอีก
เอ่อสี่ที่ขั้นขอโทษนะเล่มหนึ่งนี่สองอันนะจ๊ะ
ใช่
ต่อเล่มนะ
ใช่ แล้วก็
กล่องนี้ก็แข็งแรงกล่องนี้ก็ยังเป็นกล่องแม่เหล็กอีก
แข็งแรงทนทาน
เอาเข้าไป
วนกลับมาที่กล่องคือสวยมากชอบลายดอกของเขา
<chuckles> เออแบบจริงๆนะ ถ้าเกิดเห็นของจริงนี่จะจะตะลึงอึ้งไปเลยอ่ะอืม
ชอบแน่นอนไม่ต้องกลัวอยู่ในตู้ก็คือเด่นแบบโอ้ยเรื่องนี้ฉันอยู่ตรงนี้ <laughs>
อ่าไหนเกริ่นเรื่องนิดๆหน่อยๆดีกว่า
จริงๆอ่ะตัวนางเอกอ่ะเขาย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตเพราะว่าเขาเคยจบไม่สวยในในแบบว่ายุคก่อนหน้าเนี้ยที่เขาที่เขาเป็นแบบเป็นคนดีอ่ะแต่เขาก็เลยกลับมาเป็นโชคชะตาที่เขากลับมาอยู่ในยุคของอดีตได้คือไปอยู่ในร่างของนักแสดงไงก็เลย
อ่า อื ม อื ม
ใช้ชีวิตตัวเองให้แบบอืมเป็นคนดีมันอยู่ยากนักใช่ไหม
อ่าเป็นคนเลวเป็นคนเป็นเป็นเป็นตัวร้ายซะเลย
โอเค อ่าแล้วจะต้องเอาตัวรอดกับสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองอ่ะต้องตายในในภพก่อนให้ได้จะต้องกลับมาแก้ไขอดีตให้ได้
อ่า อืม อื ม อ่า
อยากรู้ไหมล่ะว่านางจะรักกับพระเอกได้ยังไงอ่ะร้ายขนาดเนี้ย
พระเอกงี่เง่านะเรื่องเนี้ยแบบอืมเชิด
อื มออกจะเชิดเชิดเลิศเลิศยิงยิง
ดีอย่างเดียวหน้าตาน่ารัก
อืมหน้าตาสวยไง
เออแต่อ่านเรื่องนี้ชอบพระเอกอะอยาก
แต่พระเอกอ่ะด้านชอบนิสัยของผู้หญิงที่ร้ายร้ายตรงๆแบบไม่เสแสร้ง
อืม ไม่หรอกเพราะปกติแล้วเขามีแต่คนแบบมารุมล้อมเขาไงเออ
เออเลยกลายเป็นคนที่แบบ
แล้วพระเอกเป็นแม่ทัพที่เก่งด้วยนะตัวเอง
อืม อืมเป็นนักรบนะคะมากฝีมือเป็นแม่ทัพแล้วเขาก็จะต้องฝ่าฟันเหตุการณ์ในอดีตไปด้วยกันอยากรู้ตอนจบมากเลยอ่ะ
อืม อืม อืมอันนี้อยากรู้ตอนจบเหมือนกันเดี๋ยวแบบนะ
อืม ขออ่านให้จบก่อนนะตอนนี้หนึ่งสองอยู่เดี๋ยวรอเล่มสามสิ
เออ <laughs>
ว่าจะสนุกหรือว่าพีคแค่ไหน
อื
นะคะ
ม
เดี๋ยวเราจะลองใส่กลับให้ดูไหมเนาะ
อืมอืม
ลองใส่กลับให้ดูดีกว่าว่าวิธีการเก็บเนาะเล่มหนึ่งสองสามแล้วก็ของแถม
แต่แต่เขาว่านะชุดเนี้ยถ้าเกิดได้ดึงของแถมออกไปใช้อ่ะ จะมีปัญหาไหม
อืมหนูว่าไม่นะ
บล็อกจะหลวมนะ
ไม่นะถ้าเราไม่ได้ทับคือเขาเป็นแนวตั้งไงแต่ถ้าเอาไปเป็นแนวนอนแล้ววางของหนักทับเนี่ยไม่ไม่แน่ใจแต่ก็เป็นแนวตั้งค่ะไม่เดือดร้อนเสียบไว้ในช่องหนังสือชั้นหนังสือที่เป็นที่ว่างของเราเนาะก็เสียบเข้าไป
อื ม อืม อื
ก็จะแยกออกเนาะว่า
ม
กล่องนี้นะเรื่องชะตาพ่ายแน่นอนเด็ดมาก
อืม แล้วแล้วแล้วแบบกล่องน่ารักมากเลยถ้าเกิดจะฉันจะซื้อกล่องเนี้ยสักสิบกล่องอะแล้วฉันจะใส่เรื่องอื่นด้วยได้ไหม
เดี๋ยวต้องขายยกเรื่อง
ไม่ใช่ก็ดูดิปกก็แบบกล่องก็สวยขนาดเนี้ยเออ
<laughs> สวยค่ะแต่เขาพิมพ์ชื่อเรื่องไปแล้วนะนี่ให้ดูด้านหน้าพิมพ์ชื่อเรื่องสวยงาม
ไม่เป็นไรพิมพ์ชื่อเรื่องฉันก็ฟินได้ <laughs> เฮ้ย
แต่เนื้อเรื่องอยากให้ดูจริงๆอ่านอ่านแล้วสนุก
เออ ขอบอกว่าเนื้อเรื่องก็สวยสวยแบบมันเหมือนกล่องเลย
สนุกแน่นอนไม่ใช่อะไร เราไม่เคยเจอเราไม่เคยเจอที่เป็นแบบนางร้ายที่เป็นนางเอกอะเราไม่เคยเจอนางเอกที่สู้คนหรือว่า
เออ สู้คน
ไม่ยอมใคร
ไม่ยอมคนอืม
ร้ายแบบร้ายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเลวนะร้ายแบบฉันไม่ยอมเป็นฝ่ายใช่ฉันไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบเด็ดขาด
เออรู้ทันใช่ อืมแต่ว่านางเอกก็ไม่ได้เอาเปรียบใครนะ
อืมก็เป็นคนดี
แล้วก็จะมีคู่อีกคู่หนึ่งที่เป็นแบบคู่ตามติดนางเอกมา
ใช่เขาคอมเมนต์กันมากว่าอยากรอดูอ่านคู่เนี้ยในเรื่องต่อไปแบบเรื่องเสริมเรื่องแยกอะ
อืม อันนี้อันนี้เอามาคุยถึงนักแต่งกันหน่อยนักแต่งชื่ออะไรนะ
หงเฟยค่ะ
เออขอบอกว่าคนติดตามเยอะมากในเด็กดีนะคะอันเนี้ย
หงเฟย ใช่ จะรอติดตามภาคต่อกันด้วยอะเป็นภาคแยกของอีกคู่หนึ่ง
ใช่ เออคู่นั้นก็แซบแซบไม่ใช่น้อย
ค่ะ
พออ่านแค่ได้อ่านเด็กดีตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมคนดูเยอะจังเลยพอมาอ่านก็รู้แล้วละ
สนุกอย่างนี้นี่เอง
ก็เลยต้องแบบมาชุดพอชุดไม่พอก็เลยต้องซื้อบล็อกเก็บอีกหนึ่งชุด
อืมลองปิดดูอันนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะ
อืม อืม
ติดแน่นค่ะไม่หลุดไม่หลุด
บล็อกแข็งบล็อกแข็ง
สวยงามหมุนให้ดูอีกรอบโชว์ตัว
อืม
อะไรจะต้องปกสวยบล็อกสวยเนื้อหาสนุกอ่ะครบขนาดนี้
เนาะ เหลือค่า
ค่ะเหมาะแก่การสะสมมากเลย
โอเค อ่าเดี๋ยววันนี้ดูบล็อกนี้แค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยววันหน้าอยากดูคลิปอะไรบอกได้นะคะ
อย่าลืมกดใช้กดแล
เอ้ยกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะกระดิ่งติ๊งติ๊ง